ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet กันอีกแล้วนะครับวิธีหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับเลี้ยงสัตว์นะครับในแอปนี้นะครับเราก็สามารถได้เงิน True Money ได้แล้วนะครับผมนะเอาวิธีการก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนกดมาแล้วนะครับเพื่อให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมานะครับมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับผมนะแล้วเพื่อนๆก็จะมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเงินตรงนี้สามารถเอาไปขายนะครับเป็นเงินสดเข้า True Money ได้นะครับผมนะวิธีการ หาเงิน True Money Wallet ในแอปนี้มันทำยังไง ก็เพียงแค่ให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมตามนี้นะครับผมนะเนี่ยให้เพื่อนๆเล่นเกมนะครับในแอปเนี้ยนะครับ เล่นแล้วก็จะได้รับเหรียญตรงนี้มานะครับแล้วเราก็สามารถนำไปขายนะครับเป็นเงินเข้า True Money และ Wallet หรือว่าธนาคารก็ได้นะครับผมนะส่วนวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเลี้ยงสัตว์ในเกมนี้นะครับผมนะเมื่อเราเลี้ยงสัตว์นะครับเราก็จะได้รับ True Money Wallet นะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้นะครับนี่สวนสัตว์ตรงนี้ เมื่อเรากดมานะครับนี่มันก็จะมีบอก นี่ มันก็จะมีสัตว์ให้เรานะครับผมนะนี่วิธีการ ที่เราจะ เลี้ยงสัตว์ให้ได้เงิน True Money Wallet ตรงนี้นะครับผมนะก็ง่ายๆก็ให้มันจะมีภารกิจเราทำตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนทำไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็คือให้แชร์กิจกรรมหนึ่งครั้ง เมื่อแชร์เราก็จะได้45นะครับแล้วก็เมื่อหลอดเต็มเราก็จะได้ เลเวลถัดไปนะครับนะแล้วก็จะ ทำภารกิจไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะได้รับเงิน True Money Wallet นะครับตรงนี้ นี่เราสามารถมาดูลำดับได้นะครับ อันดับของเรา มีอันดับตรงนี้ นี่ก็คือคนที่เลี้ยงสัตว์ในแอปนี้นะผมนะก็จะ ได้เงินนะครับผมนะเงิน True Money Wallet นะครับผมนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้นะเพื่อรับเงิน True Money Wallet ฟรีๆแบบนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะส่วนวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ